สวัสดีครับ ช่องน้องพิงน้องเพลง Channel กับมีแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้แน่นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการหาแนวทางดีๆ มาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ช่องน้องพิงน้องเพลง Channel ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ เป็นช่องเพียงหาแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับ เป็นช่องหาแนวทางนะครับ มาฝากทุกท่าน ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใด ๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและติดตามด้วยนะครับ การชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้เด้อครับ อ่ะ มาเบิ่งกันเลยครับ เลขอาจารย์ช่างปูนนะครับ เลขอาจารย์ช่างปูน <coughs> ขอโทษครับ <coughs> เลขอาจารย์ช่างปูนนะครับ งวดที่แล้วเพิ่นเข้าบนเข้าล่างนะครับ งวดนี้เพิ่นให้ วิ่งบนล่างนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สองตัวบนล่างนะครับ เพิ่นให้ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง เน้นไปที่ห้าศูนย์กับห้าสองนะครับ เลขอาจารย์ช่างปูน เข้าบนเข้าล่างเลยนะครับ งวดที่แล้วบริตามเพื่อกับเขา อ่ะแคปหน้าจอเลยครับ ผู้ใดมีขอติดตกอ่าติชมจังใดหรือว่ามีแนวทางดีๆก็อย่าลืมคอมเมนต์มาฝากนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ อ่า ไปกันต่อนะครับเนาะ ต่อไป <coughs> ขอโทษครับ เลขอาจารย์ลึกลับนะครับ เลขอาจารย์ลึกลับเพิ่นให้วิ่งบนล่างนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สองตัวบนล่างนะครับเพิ่นให้ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ สอง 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 สี่นะครับ เลขอาจารย์ลึกลับ แคปหน้าจอเลยครับ ผู้ใดมี เด่นๆดีๆก็อย่าลืมบอกกันเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ไปกันต่อเนาะครับเนาะ เลขอาจารย์เมลุนะครับ เลขอาจารย์เมลุ เลขอาจารย์เมลุนะครับ วิ่งบนล่างเจ็ด สามตัวบนให้ศูนย์เจ็ดสี่นะครับสองตัวบนล่างเพิ่นให้เก้าเจ็ดหกเจ็ด นี่ครับเพิ่นเน้นไปที่เจ็ดนะครับ อ่าแคปหน้าจอเลยครับ ไปต่อเลยครับ ต่อไปเลขอาจารย์อุบลนะครับ เลขอาจารย์อุบลเพิ่นให้ เลขดับเพิ่นก่อนนะครับ เลขดับดับหลักสิบบนนะครับ ดับหลักสิบบนมีสองมีเจ็ดมีห้า มีสอง มีเจ็ดมีห้า นี่ครับผู้ใดมี เลขหยังก็เอาอันนี้ไปตัดได้นะครับ งวดที่แล้วเพิ่นดับอยู่นะครับ ทำมาเบิ่งเลข อ่าแคปหน้าจอก่อนครับ อ่ะ มาเบิ่งต่อนะครับ <coughs> อันนี้เลขอาจารย์อุบล ดับบนนะครับดับบนเพิ่นให้ ดับหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งแปดหนึ่งเก้า สองหนึ่งสองสองสองแปดสองเก้า แปดหนึ่งแปดสองแปดแปดแปดเก้า เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าแปดเก้าเก้า นี่ครับเลขดับบนเพิ่น อ่าแคปหน้าจอก่อนนะครับ เลขดับบนนะครับ งวดวันที่สิบหก กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ อ่ามาต่อนะครับ ต่อไป เลขวิ่งบนนะครับเพิ่นให้เลขวิ่งบนเลขเกิดนะครับเลขวิ่งบนหกสาม สองตัวบนให้หกสามหกแปดสาม เจ็ดสามแปดนะครับ สี่คู่นะครับอ่าแคปหน้าจอเลยครับ อ่ะ มาเบิ่งกันเลยครับ นี่ เลขอาจารย์อุบลนะครับ เลขอาจารย์อุบล ผู้ใดบ่ทันได้ตัวใดก็บอกได้ครับ เพิ่นให้เลขเลขอาจารย์อุบลเพิ่นดับหลักสิบบนนะครับมีสองมีเจ็ดมีห้า นี่ครับเลขดับบนเพิ่นก็สิมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สิบหกคู่นะครับสิบหกคู่แล้วก็ รวมหลักสิบอันนี้ไปอีกนะครับ ที่เพิ่นบ่ได้เขียนออกมาครับแล้วก็นี่เลขเกิดเพิ่น หกสามหกแปดสามเจ็ดสามแปด <coughs> มาเบิ่งกันเลยครับเลขของ ของไผเพิ่นดับหลักสิบแน่ <coughs> งวดที่แล้วเพิ่นเอาอยู่นะครับหลักสิบ คำแบบนั้นนะครับ <coughs> ของช่างปูนนะครับ ของช่างปูน ช่างปูนนี่เพิ่น ให้หาศูนย์หาหนึ่งหาสองหกศูนย์หกหนึ่งหกสอง แต่ของ เลขอาจารย์อุบล ดับหลักสิบเพิ่นอยู่นะครับดับหาสองเจ็ด อันนี้หาสอง หลักหาอันนี้หาศูนย์หาหนึ่งหาสองนี่ก็สิดับเบิดนะครับก็สิเป็น กลับเอาก็ได้นะครับเป็นศูนย์หา หนึ่งหา สองหาเออหนึ่งหาสองหาอันนี้ดับเบิดนะครับหาสองสองหา ก็สิเหลือแค่หกศูนย์หกหนึ่งหกสองหนึ่งห้าศูนย์ห้าแค่นี้นะครับเลขช่างปูน ลองไปเบิ่งนะครับ นี่นะครับ งวดที่แล้วอย่าลืมว่าเพิ่นเข้าบนเข้าล่างนะครับช่างปูน มาเบิ่งอันนี้เลขดับทุกโตเพิ่นมีบ่ อ่าบ่มีนะครับ เข้ากับเลขอาจารย์อุบลบ่ครับ เลขอาจารย์อุบลหกสามหกแปด สามเจ็ดสามแปดไม่มีนะครับไม่ไม่มี เลขอาจารย์ลึกลับหรอครับ นี่นะครับหนึ่งสอง หนึ่งเก้าหนึ่งสองหนึ่งเก้าตัดออก สองสอง หลักสองดับเบิลนะครับหลักสิบ ก็สิเหลือแค่ศูนย์แปดศูนย์เก้า หนึ่งสองหนึ่งสี่ แค่นั้นแหละครับ สี่สอง เลขอาจารย์ลึกลับ โอเค ช่องน้องพิงน้องเพลง Channel ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้การติดตามสนับสนุน อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ในด้วยครับเพื่อเป็นแนวทางในการ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาแนวทางดีๆ มาฝากทุกท่าน ช่องน้องพิงน้องเพลง Channel ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะครับ ได้จับเงินแสนเงินล้านนะครับ ผู้ใดมีโชคมีลาภก็อย่าลืมบอกกันในเด้อครับได้ตัวเลขดีๆก็อย่าลืมบอกด้วยครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ